สวัสดีครับไฟฟ้าปอกำมนาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
วันนี้ซ้อมมา สองสัปดาห์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปอกำมนาครับ
อยู่ที่
ดอนเมืองครับ
หอแถวกรุงเทพนี่เองมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมเราบ้างครับ
ครับ มีกิจชัยครับแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายแล้วก็คุณพ่อครับ
ตอนนี้อายุ
สิบสามปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบจุดห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เจอยอดมังกรเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยรู้ยังเขามวยสไตล์อะไร
ครับ ดูครับ
มวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้เจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไป
ล่าสุดต่อยที่รังสิตครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับ
ลิงลมครับ
แพ้มั่ง
แพ้แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนอ่าวันนั้นเวทกี่กิโล
วันนั้นเวทสาม สามหกครับสาม
วันนี้ต่อยเวท
สามเจ็ดครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาสบายนะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชัยชนะนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาสามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ไม่แน่ใจครับ
ประมาณประมาณ
ประมาณสี่สิบครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
เด็กกทมอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะฝากเชียร์
ฝากเชียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ
เต็มที่นะ
ครับไฟฟ้า
โชคดีครับ